สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่าย ในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวนะคะป้าปุ้มเดาว่า ฝนจะต้องตกแน่นอน แต่ก็ไม่แน่นะ ตรงจุดที่ป้าปุ้มอยู่นี่ บางทีเห็นเหมือน ฝนจะตกจะตก ปรากฏว่าลมพัดเมฆหายไปเลยนะคะ ไม่ตกซะงั้นนะคะ แต่ถ้า อากาศแบบนี้ร้อนอบอ้าวมากๆเนี่ยก็คือ ฝนจะตกนะคะ วันนี้ป้าปุ้มจะมารีวิวตัวนี้นะคะนี่ เห็นไหมเอ่ย น้ำพริกแมงดานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยป้าปุ้มจะชอบทานน้ำพริกแมงดาของพันท้ายนรสิงห์ ไม่รู้ว่ามีท่านไหนเคยได้ลองทานบ้างนะ อร่อยมากเลยติดใจ แล้วหลังๆเนี่ยมันหายากมากเลย ไม่แน่ใจว่าเขาเลิกผลิตหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ หาไม่ได้อีกเลย นี้ป้าปุ้มก็เลยไม่ได้ทานอีกเลยนะคะ แล้วก็ มีอยู่วันหนึ่งก็ขับรถผ่านไปแถวท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ไปเจอซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตัวหนึ่งนะคะเขาชื่อ TMK Supermarket นะตอนแรกป้าปุ้มก็เอ๊ะร้านอะไรเนาะ ลอง ให้ลุงเปียกพาแวะเข้าไปนะคะ ปรากฏว่าเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะปุ้มก็เลยเข้าไปดู อ๋อมันเป็นห้าง เหมือนห้างประจำท้องถิ่นนะคะ มันจะมีร้านห้างเก่าอยู่ตรงท่ามะกานะคะ แล้วก็จะมีโซนใหม่รู้สึกใหม่ล่าสุดนี่จะอยู่ตรง อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ ตรงที่เป็นสกายวอล์กที่เขาสร้างใหม่เนี่ยอันนั้นป้าปุ้มยังไม่เคยไปเดินนะ วันไหนว่างๆก็จะพาให้ลุงเปียกพาไปเที่ยวนะคะ จะได้ไปลองเดินสกายวอล์กของเขาดูนะคะ ที่ กาญจนบุรี วันนี้ป้าปุ้มก็เข้าซูเปอร์นะคะ ตาก็ไปสะดุดกับน้ำพริกตัวนี้มานะคะ น้ำพริกแมงดากระปุกละ35 บาทนะคะ แบรนด์ก็เขาชื่อ เห็นไหมคะ Eat-Smith นะคะ อันนี้คือผลิตโดย ซูเปอร์ตัวซูเปอร์เองเลยนะคะ เขาจะมี ร้านอาหารแต่ว่าเขาเปิดอยู่ที่นั่นแหละ TMK ที่อำเภอเมืองที่ป้าปุ้มว่าเนี่ย เขาจะมีร้านอาหารด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะเอา สินค้าภายในซูเปอร์ที่เป็นผัก แล้วก็อะไรมาทำเป็นร้านอาหาร อยู่ในห้างนั่นแหละค่ะ อันนี้ป้าปุ้มยังไม่เคยไปเนอะเลยพูดไม่ถูกนะ <laughs> ต้องไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่อันนี้คืออยู่สาขาท่ามะกานะคะป้าปุ้มก็เลยซื้อลองซื้อมาชิมเนาะกระปุกละ35 บาท อันนี้ป้าปุ้มยังไม่ได้เปิดทานนะคะ แต่จริงๆอ่ะทานไปหลายกระปุกมากแล้ว เวลาไปซูเปอร์ทีไรก็จะซื้อกลับมานะคะ ทานกับไข่เจียวอันนี้ ทานกับไข่เจียวนะคะ วันไหนมื้อไหนไม่รู้จะทานกับอะไร ไข่เจียวอย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ อ๋อ จริงๆนะป้าปุ้มเปิดทานไปแล้วหน่อยนึงนะคะ นี่ อร่อยมากเลย ไม่ถึงกับเผ็ดมากนะคะ ทานได้ แต่ถ้าคนกินเผ็ดไม่ได้เลยนี่ก็คงต้องปล่อยผ่านนะคะ เขาจะมีสาขาอยู่ไม่กี่สาขานะคะ ถ้าเป็นคนจังหวัดราชบุรีกับกาญจนบุรีเนี่ย ก็จะมีห้างตัวนี้นะคะ ชื่อ TMK ลุงเปียกอ่านให้ฟังว่าเป็นท่ามะกาซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ถามว่ามีขายในออนไลน์ไหม คิดว่าไม่น่าจะมีนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่อยู่เมืองกาญกับเมืองโอ่งนะ สนใจเนี่ยตอนป้าปุ้มหยิบตัวนี้นะคะ หลังจากที่ซื้อไปทานแล้วติดใจแล้วก็กลับมาซื้ออีกนะคะ พนักงานห้างยังบอก พี่ชอบกินเหมือนหนูเลยอะไรอย่างนี้นะคะ หนูก็ชอบทานตัวนี้มากเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แค่มีผักต้มผักสดจิ้มกับน้ำพริกตัวนี้ มื้อนั้นอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยลองไปหาดูเนอะ แต่ถ้าสำหรับคนออนไลน์นี่ ที่อยู่ถ้าอยากจะซื้อเนี่ยไม่รู้จะแนะนำยังไงนะ รู้สึกป้าปุ้มลอง search หาดูแล้วนะ ในช่องทาง Shopee กับ Lazada ไม่มีใครจำหน่ายนะ กระปุก 35 บาท แต่เอามารีวิวให้ดูว่ามันอร่อยจริงๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ